สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน อี พี นี้นะครับเป็น Overview นะครับผมภาพรวมของ Workshop ทั้งหมดนะครับผมว่าใช้ tool ใช้ Library อะไรไปบ้างนะครับผมก่อนอื่นดูที่เวอร์ชันก่อนนะครับผมเป็น nextjs เวอร์ชันสิบห้า นะครับผมไหนนอนี่นะครับผม react สิบเก้า อาร์ ซี อยู่เลยนะครับผมณวันที่ แปด เดือน สิบสอง นี่นะครับผมปีปี หกเจ็ด นะครับผมเผื่อทุกท่านมาดูหลังจากนี้ หนึ่ง เดือน สองสาม เดือนอย่างเงี้ยครับผมอาจเขียนแล้วอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นพยายามดูคลิปใหม่ๆภายในช่องนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับ Workshop นี้นะครับผมก็เราใช้ nextjs 15 นะครับเรียกว่าเป็นเป็นการเหมือนปูพื้นฐานนั่นแหละนะครับผมแต่ปูพื้นฐานด้วย Workshop นะครับผมก็จะทำให้เราเห็น use case การนำไปใช้จริงๆนะครับผมมันก็จะมันก็จะเห็นภาพนะครับผมดีกว่ามานั่งสร้างโฟลเดอร์โอเคอันนี้เป็น routing ทำอย่างนี้แล้วเอาไปใช้ยังไงต่อนะครับผม server action โอเครู้หลักการแล้วเอาไปใช้จริงใช้อย่างไรนะครับผมการ fetch data server component client component นะครับผมโอเคสำหรับ tool หลักๆนะครับผมที่ใช้ใน Workshop นี้นะครับผมเรา authenticate นะครับผมด้วย Clerk นะครับผม login social Google Facebook เป็นต้นนะครับผมติดต่อฐานข้อมูลนะครับผม Supabase นะครับผมด้วย Prisma นะครับผมสำหรับ ยู ไอ component เราใช้เป็น Shadcn นะครับผมแล้วก็มีแผนที่เข้ามานิดนึงนะครับผมด้วย React Leaflet นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Live Demo กันก่อนนะครับผมว่าเอ๊ะเราจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น Workshop สำหรับจัดเก็บแลนด์มาร์กนะครับผมจริงๆผมคิดว่าจะเอาไปต่อยอดด้วยนะ <laughs> บางทีอยากเอาไปจองแลนด์มาร์กอะไรอย่างงี้นั้นทำต่อได้หมดเลยนะครับผมเรียกว่าเราแบ่งโฟลเดอร์ structure ไว้ค่อนข้างที่จะโอเคระดับหนึ่ง <laughs> นะครับผมอ่ะสมมุติมาหน้าแรกยังไม่ได้ล็อกอินอะไรเลยนะครับผมทำอะไรได้บ้างนะครับผมเป็น guest ทำอะไรได้บ้าง ก็จะมีนะมีเดี๋ยวเริ่มจากตัว main nav ด้านบนนะครับผมประกอบไปด้วยโลโก้นะครับผมปุ่มอ่า text box สำหรับ search นะครับผมเช่นโอ้อยากกินส้มตำอยากกินส้มตำนะครับผมตรงนี้ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผมโอ้เดี๋ยวไม่ใช้แล้วนะครับผมพอดีผมลืม refresh นะครับผมเพราะว่าผมไป start stop ตัวไอตัว command มานะครับผมสมมุตินี่โอ้โหอยากกินส้มตำขออีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ทำจะทำให้ฉันดูแย่นะครับผมนี่เลยส้มตำเจ๊ไก่อุดรก็มานะครับผมอ่าลบลบไม่เอาเอ่ออยากไปอยากไปแคมป์อยากไปแคมป์เฮ้ยไม่มีเว้ยไม่มีเว้ยเอา clear filter นะครับผมแหมอยากโชว์ไงอยากโชว์ไงอยากไปที่โคราชมีอะไรเที่ยวเนาะโคราชนะครับผมอุ้ยมีไก่ย่างวิเชียรอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมสมมุติลบ โอ้ยฟิลเตอร์ด้วยด้วย category นะครับผมสมมติโอ้ยอยากจะไป camping นะครับผมโอ้ยมีอยู่ สาม ตัวฟิลเตอร์อีกสักชั้นได้ไหมอยากไปอะไรที่มันเป็นแบบเขาๆอะนะครับผมฟิลเตอร์สองชั้นนะครับผมหนึ่งเลยคือการพิมพ์ สอง คือผ่าน category ตัวนี้นะครับผมอ่ะเปลี่ยน dark mode นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เปลี่ยน theme mode dark mode ตรงนี้นะครับผมนี่พวกนี้ shadcn นะครับผม shadcn นะครับผมมีอะไรอีกนะครับผมกด favorite นะครับผมกด favorite นะครับผมสามารถกดถูกใจได้ ถ้ายังไม่ sign in นะครับผมก็จะเป็นปุ่มสำหรับการ log in นะครับผมก็จะให้คุณไป log in ก่อนนะครับผมสำหรับปุ่ม favorite นะครับผมยังไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกัน มาดูที่การล็อกอินของเราก่อนนะครับผมก็มี register นะครับผมด้วย email address นะครับผมถ้าเรา sign in ด้วยอีเมลนะครับผมก็ต้องมีการยืนยันอีเมลนะครับผมเข้าไปเอาคงเอาโค้ดนะครับผมสามารถล็อกอินด้วย Facebook นะครับผมด้วย Google นะครับผมข้อมูลทุกๆอย่างจะจัดเก็บไว้ที่ Clerk นะครับผม Clerk จะเป็นตัวจัดเราไม่ต้องเขียนอะไรเกี่ยวกับการ authent เลยนะครับผมเรียกว่าเราใช้สำเร็จรูปของเขานะครับผมใช้งานง่ายมากๆนะครับผมถ้าเข้ามาครั้งแรก คุณจะต้องอันนี้อันนี้เราเก็บจัดเก็บของเราเอง บางทีเราอยากจัดเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับผมข้อมูลของ user ผู้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับผม last name นะครับผมแล้วก็ตัว username นะครับมีการ validate ด้วยนะครับสมมุติสมมุตินะครับผม validate ด้วย sort นะครับผม sort จะมี alert เป็น notify อยู่ด้านล่างนะครับ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดนึง อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมมีการ validate นะครับใส่กรอกเลยคร่าวๆคร่าวๆนะครับผมกรอกคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับกรอกคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผมมี skeleton นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไร swiper เลื่อนไปเลื่อนมานะครับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผมมีการ fetch ข้อมูลออกมาโชว์ทางฝั่งจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นอ่ะสมมุติเราล็อกอินมาแล้วนะครับผมเราก็จะกด favorite ได้นะครับผมกด favorite ได้มี alert แจ้งเตือนนะครับมี alert แจ้งเตือนนะครับผมอ่ะโอเคตืดตืดตืดปุ่มก็จะเปลี่ยนนะครับปุ่มก็จะเปลี่ยน สมมุติเราจะไปที่ favorite นะครับผมอ่ะก็มีสอง สอง favorite ที่เรากดถูกใจเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่ะกดโอ้ยไม่อยากไปแล้วเขาช้างเผือกโอ้ยเหนื่อยจังเลย กดออกนะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมอ่ะคลิกเข้าไปที่สมมุติคลิกเข้าไปที่ตัวการ์ดสมมุติเจ๊ไก่อุดรน่าสนใจนะครับผมมี skeleton นะครับผมก็มีมีแผนธงแผนที่นะครับผมแผนธงแผนที่ก็ว่าไปเจ๊ไก่อยู่แถวไหนเนาะนี่อุดรธานีนะครับผมมีตำนงมีตำนงนะมี description รายละเอียดนะครับผมอ่าปุ่มแชร์นะครับผมปุ่มแชร์นะครับผมตอนนี้ Facebook เนี่ยจะต้อง deploy ก่อนนะครับผมจะเดี๋ยวอยู่ในเนื้อหาอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัว Twitter นี่น่าจะสามารถแชร์ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นลิงก์นะครับผมแต่ณตอนนี้พอดีผมไม่ได้ล็อกอินเนาะแล้วก็เป็นลิงก์ localhost อยู่นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ deploy นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ deploy มีอะไรอีกอ่ะกด กดออกได้กดออกได้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้เห็นการแบ่งพวก folder structure นะครับผมของตัว Workshop ของเรานะครับผมก็จะประกอบไปด้วย Action แต่จริงๆตัวนี้อยู่ที่ Util ก็ดีเหมือนกันนะครับผม Action ก็คือในส่วนที่ติดต่อกับตัว Prisma นะครับผมจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับผมเป็นการเขียนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมฝั่ง Server Action นะครับผมแทบไม่มี เอ พี ไอ เลยนะครับผม Workshop นี้ไม่มี เอ พี ไอ นะครับผมไม่ได้เขียน เอ พี ไอ นะครับผมเขียนเป็นเซิร์ฟเวอร์หมดเลยนะครับผม Server Action นะครับผมติดต่อฐานข้อมูลนะครับผม แอปนะครับผมก็ประกอบไปด้วยหน้าเว็บเพจของเรานะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวดูกันในเวิร์กช็อปอยู่แล้วนะครับผมไม่ยากอยู่แล้วนะครับผม Component นะครับผมทุกๆอย่างถูกแยกเป็น Component หมดนะครับผม ถูกแยกเป็น Component หมดนะครับผมนี่คือ Component ที่เราสร้างเอง นะครับผมอลองดูสักหน้าหนึ่งก็ได้ ลองดูสักหน้าหนึ่งก็ได้เช่นหน้า Home นะครับผมก็มีอยู่แค่นี้เลย ทุกอย่างเป็น Component หมด ไปที่ Landmark Container ก็แยกหมดแล้วนะครับผมแยกหมดแล้ว Landmark List นะครับผมแยกเป็นการ์ด ในการ์ดก็แยกเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากศึกษา Next นะครับผมณปัจจุบันวันนี้นะครับผมณปัจจุบันวันนี้ สองพัน หกสิบเจ็ด เนี่ยเนาะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว อีกสักผมคิดว่านะ สองสาม เดือนเนี่ยคลิปที่ทำมาทั้งหมด สี่สิบ กว่า อี พี นี่ก็แทบจะเก่าแล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชันเก่าก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราค่อยๆทำกันใหม่ลุยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมต้อง <laughs> ตามเทคเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมสำหรับ ตัว เวิร์กช็อปนี้นะครับผม Overview ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อหานะครับผมท่านใดที่เอ๊ะบ้านไกลเวลาน้อยนะครับผมก็ดาวน์โหลด source code ที่ใต้คลิปนะครับผมนำไปใช้ได้เลยนะครับผมแต่ผมไม่ได้อัปโหลดตัว env ให้นะครับผมเพราะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องสร้างเองนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยพวกที่เก็บฐานข้อมูลนะครับผมตัว Prisma นะครับผมตัว Supabase นะครับผมประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สองตัวนะครับผมอาจจะ ดูเฉพาะ หัวข้อสองหัวข้อนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็สร้างไฟล์ env ไปสร้างตัว account นะครับผมของตัว Supabase นะครับผมแล้วก็มาเก็บไว้ที่ตัว env นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะได้ไอเดียนะครับผมจาก Workshop เอ๊ะถ้าตรงเฮ้ยถ้ามีฟังก์ชันไหนที่ฉันเฮ้ยอยากลองใช้ดูนะครับผมก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับผมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผม Workshop นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดติดเป้งเอ้ยกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาช่องเกษตรอินทรีย์ช่องนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายของสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ